อุณหภูมิได้ นะคะ
อย่างนี้ปัดน้อยๆก็พอค่ะเดี๋ยวมันก็แดงเอง
อ่า อ่า นั่นน่ะสินะคะ
ก็เจอทุกคนไงก็ต้องตื่นเต้ยเอ้ย ตื่นเต้นตื่นเต้น
เออตื่นเต้น
โอ้ยเดี๋ยวจะแดงแล้วค่ะ
ทำไมมันแดงขึ้นนะคะเชียร์
ไม่ได้พูดผิดพูดถูก
พี่จอยแดงตามเลย
เออแดงตามแดงตามเขินแทนนะคะ
เดี๋ยวนะ
เขินมากกว่าใจเย็นใจเย็น
แดงแดงแดงใจเย็นใจเย็น
แดงขึ้นยังคะ
แดงไหมแดงไหม
โอเค ต่อไปนี้นะคะ
เอาละค่ะ
ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะสำหรับทุกท่านนะคะขอบคุณเชียร์มากเลยค่ะ
ปรบมือให้พี่กอยด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ปรบมือดังๆปรบมือดังๆหน่อยแล้วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถือกล้อง
เป็นไงคะเชียร์
ค่ะ
ชอบไหมคะ
ดีค่ะชอบค่ะชอบไม่
ให้เชียร์ได้ดูก่อนว่าปกติไม่เคยแต่งสีนี้เลยใช่ไหม
โอ้โห ไม่ค่อยได้แต่งค่ะอย่างที่บอกคือไม่ถ้าไม่ได้ไปแบบไปถ่ายแฟชั่นอะไรแบบนี้แล้วก็ถ้าจะแต่งมาเดินข้างนอกก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้สีแบบนี้
อ่า ค่ะนะคะ
แต่ว่าก็ถือว่าเป็นสีที่โอ้ดูแล้วสดใสดีนะจริงแต่งได้
สวยนะดูแบบ ดูเหมือนอายุ15เลยอ่ะ
นี่อะไรอายุยังจะมาต่อเขาอีก
นะคะเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะเดี๋ยวปาจะมีของที่ระลึกแจกกันด้วยแต่ว่าก่อนที่เราจะไปแจกกันเดี๋ยวจะบอกกติกานะคะแต่ว่าก่อนอื่นให้เชียร์ฝากนิดนึงละกันผลงานนอกจากแบบว่าที่กำลังฮือฮามากคิวปิดจบไปดูทุกวันเลยลุ้นมากนะคะลุ้นทุกวันลุ้นไหมคะลุ้นยังไงลุ้นยังไง
ค่ะ อ๋อ
ลุ้นอะไรนะคะเมื่อกี้ได้ยินลุ้นอะไรนะ จูบอะไรจูบไม่หลุดเหรอลิปจูบไม่หลุดเหรอ นะคะเป็นยังไงคะเรื่องต่อไปมีอะไรบ้าง
ไม่ได้ยิน ค่ะก็ฮัลโหลฮัลโหลค่ะก็จริงๆแล้วนะคะคือคิวปิดเป็นซีรีส์ที่ต้องบอกว่าเป็นซีรีส์8เรื่องด้วยกันซึ่ง
ค่ะ
วันนี้ก็จะเป็นตอนจบของกามเทพจำแลงซึ่งจะเป็นตอนของน้องอเล็กกับน้องปรางนะคะซึ่ง
ค่ะ น้องฟางค่ะ
ศุกร์หน้าก็จะเป็นตอนถือว่าเป็นชุดสุดท้ายของในซีรีส์คิวปิดแล้วก็คือกามเทพปราบมารนะคะ
คุณชมพู่กับพี่เคน
ใช่ก็จะเป็นพี่ชมกับพี่เคนนะคะซึ่งก็จะมีบรรดาทุกๆคนที่อยู่ในออฟฟิศซึ่งตัวเชเองที่เป็นหนึ่งในกามเทพสาวนะคะก็จะได้มาออกเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะก็ฝากติดตามด้วย
ค่ะ ค่ะ มาออกคนเดียวหรือเปล่าหรือว่ามาด้วยกัน
ก็ หมายถึงเพื่อนๆกามเทพทั้งหมดใช่ไหม อ๋อจริงๆก็จะวนเวียนกันมาทั้งออฟฟิศเลยค่ะคือถือได้ว่าเป็นเรื่องสุดท้ายที่จะรวมตัวกันมากที่สุด
หนุ่มๆของ
ค่ะ
สาวๆของออฟฟิศก็มาด้วยกันรวมตัวกันเลย
สาวๆมาอยู่แล้วส่วนหนุ่มๆก็มาอยู่แล้วนะคะแต่ก็จะคือมันเหมือนมันเหตุการณ์มันผ่านไป
มาบ้าง ค่ะ
ก็ถ้าเป็นเรื่องก่อนหน้านี้อย่างเงี้ยนะคะคือกามเทพทุกคนก็จะได้แบบลงเอยกับคู่ของแต่ละคู่แล้ว
ค่ะ
อาจจะจูงมือมาด้วยกัน
ก็อยากเห็นจังเลยอยากเห็นมั้ยต้องติดตามนะ
ต้องติดตามค่ะแต่ว่าอันเนนั่นคือศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะสำหรับกามเทพปราบมารแล้วก็อังคารที่จะถึงนี้ค่ะ
คะ ค่ะ
ก็ฝาก Club Friday Celeb นะคะ ชื่อตอนว่าความสุขเชียร์ก็จะเล่นคู่กับพี่แดนวรเวทค่ะ จะออกทุกวันอังคารค่ะ
ค่ะ
สามทุ่มครึ่งโดยประมาณ
แอบเห็นใน teaser นี่แบบว่าดูเด็ดเผ็ดมันมาก
ใช่ มันแซ่บมากคือ
นะ
Club Friday
คือมันเป็นเรื่องจริงใช่ไหม
เป็นเรื่องจริงของดาราเซเลบซึ่งจะแตกต่างจาก Club Friday ทั่วไปนะคะ
เซเลบ แต่ ต้องไปเดากันว่าเป็นใคร
ต้องไปเดาว่าเอ๊ะเรื่องนี้มันคุ้นๆว่าเป็นเรื่องของคนนี้หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ก็จะดึงแกนจากเรื่องจริงมาใส่ในตัวละครค่ะ
นะคะก็ติดตามกันได้อังคารใช่ไหมคะ
ใช่ ทุกวันอังคารค่ะ สามทุ่มครึ่งค่ะ
นะคะติดตามกันได้เลยเนาะแล้วก็ติดตามเรื่องส่วนตัวใน IG ของเชียร์ได้เลย
<laughs>
ใช่ไหม
ก็ติดตาม
ติดตามไหม ติดตามนะ
ไม่ต้องบอกให้เขาติดตามเขาแค่ยินดีติดตาม
กองเชียร์ลุ้นเชียร์กันทุกวันอยู่แล้ว
อ๋อไม่หรอกค่ะเขาไม่อยากให้เป็นอะไรยังไงบ้าง
มีใคร อยากจะท้าอะไรอีกไหมคะ ล้อเล่นล้อเล่น
คุณเป็นลูกหมีใช่ไหมคะ
แอบเป็นแฟนคลับอยู่หนึ่งในนั้นด้วย
อ๋อยินดีมากค่ะ
ค่ะนะคะเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะวันนี้ขอบคุณเชียร์มากๆที่มาเป็นนางแบบให้กับ Dior ของเรา
อ๋อค่ะ
เป็นสาวสวยสไตล์ Dior เลยทีเดียวแต่งหน้าสวยหอมขนาดนี้แล้วนะคะวันนี้